ลึกๆ เน้นๆ คอบอล X สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ คอบอล X Channel นะครับ สวัสดีทุกๆคนเลย สวัสดีพี่ๆน้องๆ สวัสดี The Kop ทุกท่านเลยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานพอสมควรทีเดียวนะครับ อ่ะ ช่วงนี้ก็พอที่จะมีโอกาสนะครับ ได้กลับมาปัดฝุ่นทำช่องกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ต้องบอกก่อนนะฮะ ก็จะเป็นเนื้อหาแนวพูดคุย แนว talk เล่าสู่กันฟังซะมากกว่านะครับ เอาเท่านี้ก่อน เอาเท่าที่ทำได้ก่อนนะฮะ เพราะว่ามันมีหลายเรื่องนะครับ เรื่องผลงานของทีมหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องมาพูดคุยกันนิดนึง นะฮะ เหมือนปรับทุกข์กันอะว่าพูดง่ายๆนะฮะ ระหว่างที่ไม่ได้เจอกันก็ มีบรรดาพี่ๆน้องๆมาพูดคุยกันส่วนตัวกันก็เยอะถึงผลงานฟอร์มการเล่นของทีม ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ไหนก็แล้วแต่โอ้โหหลากหลายอารมณ์มาก นะฮะก็ตามวิถีของแฟนบอลแหละมีบ่นบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายก็รักก็เชียร์กันเหมือนเดิมนะฮะ เอ่ออ่ะก็เลย นะครับกลับมาพูดแก้เบื่อโควิดกันหน่อยก็แล้วกัน มีคนถามบ่อยเลยนะว่ามันหมด ยุคของนักเตะชุดนี้จริงๆแล้วหรือ คลาสบอลมันไม่ถึงเขาจริงๆเหรอนะฮะ คือแฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ก็คงเตรียมตัวเตรียมใจกันแล้วล่ะนะฮะด้วยผลงานตอนเนี้ย นะเอ่อทำได้เท่าที่ทำนะฮะเต็มที่ได้แค่ไหนแค่นั้นเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันใหม่ปัญหามันหลายอย่างอ่ะก่อนนั้นเราก็ว่าปัญหาวิกฤตกองหลังอ่ะตอนหลังกลายเป็นว่าปัญหาวิกฤตกองหน้าอ่ามันก็จะมีคำพูดที่ออกมาว่า คลาสบอลไม่ถึงนะครับโดยเฉพาะเกมที่เจอกับเรอัลมาดริด มันบ่งบอกทุกอย่างอยู่ในคำว่าคลาสบอลนั่นแหละ เอาจริงๆนะผู้เล่นชุดเนี้ยนะฮะ มันก็คือการรวมเอาดาวกระจาย ที่ทีมนู้นไม่เอาแต่ถามว่าเก่งไหมเก่ง นะเอามาจากหลายที่ ชัดๆเลยโมซาลาห์มาเน่ นำมาอยู่รวมกันแต่ละคนก็จะเก่งกันคนละอย่างแล้วก็จะมีความเป็นศิลปินลูกหนังจะติสหน่อยจะมีการเล่นในรูปแบบอารมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ เต็มไปหมดเลยมารวมอยู่ด้วยกัน หยิบมาจากดินปั้นจนกลายเป็นดาว ต่างคนต่างเล่นกันหลากหลายหลากหลายสูตรมาก นะครับหลากหลายรูปแบบกว่าจะมา ปั้นกว่ามาจะกลั่นกรองให้มันกลมกลืนกันให้มันหา balance ให้เจอโอ้โหใช้เวลาหลายปี นะครับ นี่ถ้าไม่เจอ กับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย ไม่รู้ มันจะออกมาเป็นแบบไหนยังไงนะ <laughs> คล็อปเองก็ใช้เวลา โอ้โหอย่างต่ำในสามปีถึงจะออกดอกออกผลนะครับถึงจะประสบความสำเร็จด้วยทีมที่เขาสร้างมาสามปีต่อเนื่องและหลังจากนั้นนะทำไมมันถึงยืนระยะไม่ได้ ร่วงเร็วแล้วก็ร่วงแรงด้วยนะครับ ไล่ดูแต่ละคนนะก็อย่างที่บอกเป็นสไตล์ศิลปินลูกหนังนะมันจะมีความติดสูง เน้นอาศัยความสามารถเฉพาะตัวนะอย่างที่บอกครับทั้งโมทั้งมานี่เด่นชัดกว่าใครไม่เคยมีความ สัมพันธ์กันเท่าไหร่นะเคมีไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่เล่นกันคนละรูปแบบต่างมีอีโก้ต่างมีความมั่นใจกันสุดลิ่มทิ่มประตูก็ว่ากันไป รวมถึงคนอื่นด้วยนะฮะมัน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 อย่างที่บอกอะรวมดาวกระจายมันก็มีข้อดีข้อเสียนะในการดึงนักเตะเหล่านี้หนึ่งคือ ได้ของดีราคาถูก แล้วก็เหมาะสมด้วยสถิติ อย่างที่ทีมค้นหาทีม recruit ของลิเวอร์พูลทำมาโดยตลอดหลายปีเนี่ยแต่กว่าจะได้มาดิแต่ละคนก็จะเข้าสู่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะพอมาอยู่กับลิเวอร์พูลอ่ะจนกว่าจะปั้นจนเก่งใช้เวลาสามปี ยี่สิบเก้า สามสิบ มันสู่ช่วง สุดท้ายปลายชีวิตค้าแข้งพอดีเลย มาเร็วไปเร็วพุ่งเร็วเพราะว่าอยู่ในช่วงพีคแล้วก็ยืนระยะได้ไม่นานแล้วก็ร่วงเร็วก็มีดีมีเสียนะครับ เอ่อมันไม่เหมือนกับทีมที่เป็นระดับโลกก่อนหน้านั้น ทีมที่เป็นระดับ หัวแถวของโลกอ่ะบาร์ซ่ามาดริด บาร์ซ่าเขามีระบบที่ต่อเนื่องกันมานาน นะศูนย์ฝึกลามาเซีย ก็ส่งนักเตะต่างๆขึ้นสู่ชุดใหญ่ วางระบบรากฐานจริงๆเขาวางรากฐานมาตั้งแต่ยุคยุคดัชครองบาร์ซ่านะด้วยซ้ำไปส่วนมาดริดนี่ก็โอ้โหมีรากฐานมีคุณภาพมานับศตวรรษ เก่งมานานแล้วเพราะฉะนั้นเขาจึงมีจุดแข็งการตลาดแน่นซึ่งทุกอย่างมันจึงกลายเป็นจุดดึงดูดนักเตะ ต่อให้ฟอร์มตกร่วงเขาไม่ร่วงแรงร่วงแป๊บเดียวขึ้นเพราะฉะนั้นมันจึงมีความมั่นใจต่างกัน อย่างที่บอกอะทีมระดับนี้เขามีนักเตะคลาสเขาสูง คลาสระดับเอานึกดูคลาสระดับเกรด A เฉลี่ยทั้งทีมแบบธรรมชาตินะ ไม่ต้องปั้นแต่งมากหนักกับทีมที่มีนักเตะที่ต้องปรุงแต่งปั้นเยอะหน่อย แต่ผสมผสานแล้วต้องจูนกันเยอะมันจึงมีความไม่เป็นธรรมชาติพอเวลาเจอกันความเข้าใจเกมกระดูกหรือประสบการณ์มันจึงต่างกันนะครับนั่นแหละก็คือจุดข้อแตกต่างและทำไมระดับของลิเวอร์พูลยังไม่เข้าใกล้พวกเขาเลยหรือยังไง อันนี้ต้องย้อนกลับไปที่ต้นตอของเราตั้งแต่ยุคเปลี่ยนถ่าย ยุคก่อนที่จะเข้ามาสู่ยุคหลังยุคที่ตุปัดตุเป๋หลังจากที่เซอร์เคนนี่ ดัลกลิชลงจากตำแหน่ง แล้วมันก็เปลี่ยนมาโดยตลอดเปลี่ยนโดยไม่มีหลักการเปลี่ยนโดยไม่มีอะไรที่จะมาปูพื้นรองรับไปเลย ความสัมพันธ์จากรุ่นสู่รุ่นช่วงนั้น เหมือนว่าจะดีแต่ดูแย่มาก นะครับมันไม่ใช่อยู่ด้วยปรัชญาอยู่ด้วยจิตวิญญาณเหมือนสมัยปู่บิลแชงคลีจนสานต่อมาถึงรุ่นต่อรุ่น มันหมดไป โค้ชแต่ละคนที่เข้ามาก็จะเปลี่ยนก็จะแก้ก็จะปรับก็จะโละ เป็นอย่างนี้โดยตลอด รูประบบธุรกิจฟุตบอลก็เข้ามามันก็เลยทำให้โลกของฟุตบอลเปลี่ยนแปลงไปวิถีของลิเวอร์พูลยุคก่อนจึงเปลี่ยนจึงใช้ไม่ได้กับ โลกที่เปลี่ยนไปในยุคหลังจากฮิลสโบโรนั่นเอง ผมเคยบอกว่า ระบบธุรกิจเนี่ย มันจะมาเปลี่ยนแปลงทีมทีมฟุตบอลด้วยการบริหารที่เป็นระบบ นะมากกว่าการบริหารที่เป็นระบบครอบครัวแบบลิเวอร์พูลซึ่งซึ่งสมัยก่อนก็จะเป็นระบบครอบครัวจริงๆ กว่าจะปรับเปลี่ยนมาเป็นระบบมาตรฐานจนทุกวันนี้จนถึงมือของ เอฟ เอส จี ก็ใช้เวลาโอ้โหนานพอสมควร เอฟ เอส จี กว่าจะทำให้มันเป็นระบบจริงๆก็ใช้เวลา โอ้โหหลายปีจนจนกระทั่งเข้าสู่ ปีที่ห้าจากการเข้าควบกิจการของ เอฟ เอส จี ในช่วงเวลาสิบปีห้าปีกว่าจะวางเป็นระบบได้ แต่ก็ยังไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์แบบนะก็ต้องพัฒนาต่อไปใช่ไหม เราเองผ่านการเปลี่ยนโค้ชมามากไป ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นโค้ชแบบขัดตาทัพเปลี่ยนโค้ชโค้ชก็มากับระบบใหม่ นะครับมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกสามปีสี่ปีห้าปีปรับเปลี่ยนอ้าวเปลี่ยนอีกแล้วหรือโครงสร้างเปลี่ยนใส่อันใหม่ลงไปไม่ work อ่ะโดนไล่ออกลาออกอ่ะคนใหม่มาเอาของใหม่มาปูพื้นไปอ่ะไม่ work โดนโละอีกแล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมเคยมองหลายๆทีมเคยพูดไว้นะฮะหลายทีมที่มีการเปลี่ยนโค้ชบ่อยๆแบบนี้ไม่ดีมันจะไม่เหลืออะไรไว้ให้กับสโมสรนะครับโค้ชส่วนใหญ่เขาก็จะถูกเลือกมาแบบโปรไฟล์ดีนะฮะเป็นโค้ชทำแชมป์นะครับทีมส่วนใหญ่ก็จะอะไรล่ะคิดไว้ก่อนว่าอ่ะ ขอให้มีแชมป์ไว้ก่อนเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองอ่ะอันนี้ก็ถูกนะครับแต่ โค้ชที่เป็นโค้ชที่ถูกเลือกมาเป็นโค้ชสร้างแชมป์เนี่ยเขาเป็นมืออาชีพก็คือมีหน้าที่สร้างผลงานโดยไม่ต้องสนใจวางรากฐานอะไรเพราะว่าเขามาหน้าที่ทำแชมป์ พอจบแล้วเขาก็ไปแบบหล่อๆ ที่เหลือจะเป็นยังไงก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะมาสานต่อแก้เอาเอง แล้วโค้ชคนใหม่มาก็บอกว่าอ้าวนักเตะวันนี้อั๊วไม่ได้ซื้ออั๊วไม่ใช้อั๊วก็ซื้อใหม่เปลี่ยนอยู่นั่นน่ะมันก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงโค้ชบ่อยๆโดยที่ไม่ไม่ได้สนใจการวางรากฐานเนี่ยมันส่งผลต่ออนาคตจริงๆดังทุกวันนี้ที่เราเห็นมันก็วนเวียนไม่รู้จบนะฮะ เรียกว่าไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้คนรุ่นหลังอันเนี้ยเป็นคำที่เรียกว่ามันเห็นผลได้ณตอนนี้ ถ้าไม่ได้รวยจนกระทั่งฉันจะซื้ออะไรก็ได้อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ลิเวอร์พูลไม่ได้รวยแบบนั้นไม่เคยคิดจะวางโครงสร้างอะไรจริงจังนะครับแม้แต่ระบบเยาวชนซึ่งเราเองเราก็โอ้โห โอ้โหพออกพอใจภูมิใจกับระบบเยาวชนนะครับแต่อย่าลืมระบบเยาวชนคนล่าสุดคือสตีเวนเจอราร์ด กว่าจะผ่านมาได้หนึ่งเดียวในปัตตภีในยุคนั้นเนี่ย มันน้อยไป มันไม่ได้ประสบความสำเร็จนะจริงๆนะฮะแล้วก็เจอราร์ดผ่านพ้นมาจนเป็นตำนานได้เพราะว่าด้วยความพยายามของตัวเขา อย่างมากเลย ระบบไม่ได้ขับผลักดันตัวเจอราร์ดจนมาถึงเป็นตำนานได้ณณทุกวันนี้เลยนะครับ ทีมลิเวอร์พูลตอนนี้ผสมผสานไปเด็กรุ่นใหม่ ที่มาจากระบบใหม่ที่เป็นระบบมากขึ้นกับ นักเตะ senior ยุคเก่ากับระบบเก่าที่อย่างที่บอกอะเป็นนักพเนจร นักเตะพเนจร ต่อสู้ดิ้นรนกับตัวเอง อารมณ์ศิลปิน เพราะฉะนั้น สองวัยสองยุค สองยุคสอง generation เนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นนักเตะยุคที่กำลังจะโรยราเนี่ยโอ้อย่างที่บอกอะว่ากว่าเขาจะผ่านมาเจอมือคล็อปได้เนี่ยแล้วก็มาถูกขัดเกลาจนกระทั่งได้ดีได้ เป็นนักเตะระดับโลกได้ในช่วงบั้นปลายชีวิตค้าแข้งพอดิบพอดี หมดรุ่นพอดีเอาพูดง่ายๆแล้วรุ่นต่อไปที่จะมาแทนรุ่นเก่าที่กำลังโรยรา ซึ่งตอนนี้โรยราเห็นชัดเลย มันไม่ทัน มันไม่ทัน เพราะระบบ ต่างๆ แบบครบวงจรตั้งแต่รากฐานสโมสร ทีมเยาวชน มันต้องใช้เวลานานนับสิบปี มันไม่ทันที่ระบบที่ลิเวอร์พูลวางไว้เนี่ย มันจะส่งก็เรียกอะไรส่งดอกออกผลได้ทันท่วงที เพราะฉะนั้นการค้นหาการ recruit ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ ผมมองว่ายังไงการ recruit ในซัมเมอร์นี้ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ค้นหาคุณภาพดีที่ ไม่ได้ถูกเลือก หรืออาจจะเป็นทางเลือกรองแล้วก็มาปั้นให้เก่งเหมือนเดิมอยู่นะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้นะ ถ้ามันเป็นระบบเดิมเนี่ย มันก็ยังมีคำว่าคลาสที่ต่างกันกับทีมระดับโลก ทีมระดับท็อปอยู่วันยังค่ำแต่ยังไงได้ล่ะครับ ในในเมื่อเอ่อเรื่องของ commercial ของเราเพิ่งจะแข็งแกร่ง เพิ่งจะดีขึ้นมา ยิ่งมาเจอกับโควิดอีก เพราะฉะนั้นไอ้การที่เอ่อเราต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะครับ มันก็ยังคงต้องทำอย่างนั้นต่อไป เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงต้องสร้าง recruit ของดีราคาถูกมาปั้นให้เก่งเหมือนเดิม แต่ ก็อาจจะใช้เวลาไม่ถึงกับ สาม ปี ห้า ปีเหมือนก่อน อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ แต่มีวิธีเดียวก็คือถ้ามันเป็นไปได้นะ โยนเงินก้อนหนึ่งตูมเข้าไป หยิบมาเลย นักเตะที่มีคลาส นักเตะระดับโลก นักเตะระดับโลกมันไม่ต้องรอปรับตัว ของดีจริง ยังไงยังไงมันก็ทะลุออกมาให้เห็นเลยนะครับ มันไม่ต้องเสียเวลามาก แต่เราจะทำอย่างนั้นหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะครับ เราจะมาตั้งความหวังลมๆแล้งๆกับซูเปอร์สตาร์ แต่ยุคหน้ามันเป็นยุคของซูเปอร์สตาร์รุ่นใหม่ที่มี passion นำ นะครับ ซูเปอร์สตาร์รุ่นที่กำลังจะจบ ใช้ ความเป็นศิลปินนำ artist นำ อย่างเมสซี่โรนัลโดเล่นด้วย วิญญาณอารมณ์ศิลปิน แต่เด็กยุคใหม่อย่างฮาแลนด์ อย่างเอ็มบัปเป้ passion มาเต็ม เพราะฉะนั้นมันจะหมดรุ่นของ อารมณ์ศิลปิน ต่อไปจะเป็นนักเตะที่มี passion นั่นแหละฮะ มันจะเปลี่ยนแนว ความสวยงามมันจะน้อยลงนิดหนึ่ง แต่ได้ความ เร็ว ความปรูดปราด ความแข็งแกร่ง ความแน่นอนเข้ามาแทนนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องจับจองเอาไว้นะนะครับ นึกถึงเชลซีนะเชลซีเนี่ยเป็นทีมที่กว้าน ต้อน wonderkid ทั้งหลายมาอยู่รวมกันล่วงหน้า นะครับ คนซื้อไม่ได้ใช้ คนใช้ไม่ได้ซื้ออย่างแฟรงค์แลมพาร์ดแม่น่าเสียดาย ทรัพย์สินและมรดกอันมีค่าจึงตกไปอยู่กับโทมัสทูเคิล นะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าทูเคิลจะนำพา wonderkid เหล่านี้ไปได้ขนาดไหน แต่นี่แหละ นี่คือของดีมีคลาส หลายๆคนอยู่ตรงนั้น นะผมไม่รู้ว่าเชลซีจะปั้นพวกนี้ได้ขนาดไหน ผมก็ไม่รู้ว่าระบบโครงสร้างของเชลซีเอาจริงเอาจังปั้นไว้เผื่ออนาคตมากแค่ไหน ต้อง ซึ่งต้องพิสูจน์ต่อไป ส่วนลิเวอร์พูลณตอนนี้ เราก็ไม่มีทางเลือกอื่น การที่จะเอานักเตะคลาสสูงๆ มีแววที่จะเป็นนักเตะมีคลาสได้ มันเหลือไม่มากนักนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเริ่มนะครับ หยิบมาทีละนิด หยิบมาทีละหน่อยนะครับ เพื่อจะได้สร้างกระดูก สร้างคลาส คลาสนี่สำคัญครับ มันคือความเข้าใจเกม โดยไม่ต้องปรับแต่ง โดยไม่ต้องสอน โดยไม่ต้องอะไรมากนะฮะ มันสามารถที่จะ ไปของเขาเองได้ ใจหนึ่งก็อยากเห็นว่าน้องป้งน้องเป้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอ็มบัปเป้ที่มีข่าวเหลือเกินว่าโอ้โห นะทอดสะพานนะฮะเรียกว่าหลายทอดแล้วเนี่ยนะครับ จะ มีโอกาสเกิดขึ้นจริงไหมนะฮะในดีลที่เรียกว่าดีลแห่งความฝันของเราที่เราฝันกันไว้ขนาดไหน หรือลิเวอร์พูลเอาจริงเอาจังกับการเสริมทัพแบบระดับโลกกันขนาดไหน ผมว่านี่แหละจะเสริมคลาสมาทีละนิดมาทีละหน่อย เอาคลาสที่มันจะเป็นว่าที่นักเตะระดับโลกเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆของโลกมาอยู่รวมกัน เดี๋ยวมันก็จะผลักดันกันเองนะครับ ผมอยากเห็นแบบนั้นเหมือนกัน เราก็ไม่รู้นะว่าเราจะมีช่องทางมีเส้นทางเหลือ หรือว่าเรามีข้อมูลที่เด็ดกว่านั้นอยู่ในหัว แต่ว่าเรากำลังจะเริ่มก็เป็นได้ ซัมเมอร์นี้จึงน่าสนใจว่าลิเวอร์พูลจะขยับไปทางไหน จะไปแบบ recruit แบบเดิมของดีราคาถูกอีก หรือว่าตูม เริ่มมาเลย เด็ดมาทีละตำแหน่ง นะครับสองตำแหน่งสามตำแหน่งค่อยๆโยนเข้าไปนะครับ อันนี้น่าสนใจ อ่ะ ก็พูดคุยกันนะครับ ก็ มาเป็นความรู้สึกนะครับว่าไอ้คลาสบอลอ่ะ มันเป็นยังไงแล้วมันมีจุด เริ่มต้นจากตรงไหนทำไมนักเตะชุดปัจจุบันถึงหมดอายุเร็วแล้วก็กำลังโรยราเร็วเรียกว่าร่วงเร็วร่วงแรงร่วงจนเสริมไม่ทันนะครับอ่ะก็ต้องพัฒนากันต่อไปนะครับอยากให้วางโครงสร้างยาวๆนะฮะคล็อปคงอยู่ได้ไม่ยาวอ่ะไม่รู้ว่าคล็อปจะ สามารถทิ้งไว้ให้คนที่มาสานต่อได้เก็บเกี่ยวแล้วก็ก้าวเดินต่อไปได้ขนาดไหนอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันต่อนะครับวันนี้เราก็เกริ่นก่อนนะครับเรื่องเกี่ยวกับคลาสบอลแล้วก็การเปลี่ยนถ่ายนะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้ากลับมานะครับมีอะไรน่าสนใจเราก็จะคุยกันต่อนะครับ ถึงเรื่องของลิเวอร์พูลนะฮะวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านด้วยอย่าลืมฝากแชร์ฝากบอกต่อนะครับว่าเฮียมาแล้วนะครับ แล้วก็กดติดตาม subscribe คอบอล X นะครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากช่อง ไอ เดีย X ด้วย นะฮะคือถ้า ไอ เดีย X กลับมากระเตื้องเหมือนเดิมผมก็มีกำลังใจที่จะสร้างช่องนี้เพื่อให้เรียกว่ามันสามารถสร้างรายได้ให้มันผ่านเกณฑ์สร้างรายได้ไปพร้อมๆกันกับช่องหลักนะครับก็เราก็เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ช่วยกันทั้งสองช่องนะฝากดูฝาก มีคลิปขึ้นมาก็เปิดเปิดดูทิ้งๆไปก็ได้ นะฮะให้มัน <laughs> ให้มันมี timing ให้มันมีจำนวนวิวเพิ่มขึ้นทิ้งๆไว้นะครับก็ถือว่า ช่วยๆกันนะครับแล้วผมก็จะได้มีกำลังใจมานั่งตรงนี้แล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะฮะแล้วก็เรื่องของฟุตบอลหรืออื่นๆนะช่องช่องนี้กับ คอบอล X ครับฝากด้วย Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็ดูคลิปทั้งสองช่องเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ลึกๆเน้นๆ คอบอล X